เพราะวิธีคิดแบบนี้จึงเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ วันนี้มาเจอกับช่องครูทรายสอนขายให้เป็นนั่นเองนะคะ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Lead with Heart Sell with Soul นะคะ โอเค มาเจอกันตอนเช้าเลยเนาะ วันนี้นะคะก็จะเจอกันในเช้าวันที่ 19 เนาะของเดือนมิถุนายน 2568 ถูกต้องหรือเปล่าพวกเราวันที่ 19 แล้วเนาะ เอ๊ะทำไมมันเร็วจังเลยพวกเรา ใช่ปะ น่าจะวันที่ 19 แล้วใช่ปะ เร็วมากๆเลยพวกเราอาทิตย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะเวลามันผ่านไปเร็วแล้วก็ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้ ถ้าหากว่าวันนี้เราอยากจะทำอะไรให้ทำ แล้วที่สำคัญจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วย เพราะนะเมื่อครู่เนาะก่อนที่จะเข้ามาครูเปิด ในส่วนของ ช่องสีฟ้าเล็กน้อยนะบอกว่าถ้าหากว่าวันนี้เราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วอะแล้วถ้าเกิดมันไม่มีความสุขแล้ว ไม่รู้ว่า จะตื่นเช้ามาแล้วจะอยู่ต่อไปในวันพรุ่งนี้ยังไงนะก็จะเจอแบบคำพูดคมๆแบบนี้แหละในส่วนของช่วงเช้านะคะก็เลยมาเล่าให้กับพวกเราฟังว่าเนาะบางทีแบบเรามัวแต่ทำงานเรามัวแต่แบบเรียกว่าหายอดขายนะคะเดี๋ยวก็ไปเจอลูกค้าหรือบางทีเราไม่ได้มีเวลาให้กับครอบครัวเลย เวลาที่เราได้รับคำคมอะไรแบบนี้มันก็กระแทกกระทันจิตใจเหมือนกันใช่ปะเพราะงานของเราคืองานที่นะคะเราจะต้องไป serve หรือว่า service นะคะ service นะคะ before sale นั่นเองก็คือให้บริการก่อนที่เราจะขายถูกป่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราถึงจะสร้างระดับใจที่มันสูงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในตอนเช้าระดับใจมันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆและพอหลังจากตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บก็มาเจอครูที่ช่องครูทรายสอนขายให้เป็นเพื่อมายกระดับจิตใจของพวกเรานั่นเองนะคะบางครั้งเนี่ยคำพูดบางคำอาจจะเป็นคำพูดธรรมดาข้อความธรรมดาหรือไลฟ์สดเล็กๆแต่มันก็ทำให้ใครบางคน นะคะทำให้เขารู้สึกมีพลังขึ้นมาได้นั่นคือสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้ครูตื่นเช้าขึ้นมาทุกวันแล้วก็มานั่งเหมือนกับว่าเล่าเรื่องราวหรือว่ามาแชร์ไอเดียให้กับพวกเรานั่นเองเนาะโอเควันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าวิธีคิดแบบไหนที่คนประสบความสำเร็จ เขาทำกันแล้วเขาคิดแบบไหนถึงรู้สึกว่าแตกต่างนั่นคือการสลับขั้วเรื่องมีอยู่ว่าครูเห็นหลายๆคนที่ทำงานประจำแล้วบอกว่าอยากจะเปิดธุรกิจเล็กๆเนาะเปิดธุรกิจเล็กๆแล้วก็ น่าจะได้มี อิสระ มี วิธีการคือมีเวลาเพิ่มมากขึ้นเนาะอันนี้ในมุมของคนที่ทำงานประจำส่วนคนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวก็เป็นนะก็อยากจะหยุด นะเสาร์อาทิตย์หรือวันอาทิตย์ก็ยังดีเพราะอะไรเพราะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไม่มีวันหยุดนะพวกเราสมองจะคิดอยู่ตลอดเวลาสิ้นเดือนวันนี้ฉันจะต้องมีค่าใช้จ่ายจ่ายพนักงานติดต่ออะไรในทุกวันก็รันธุรกิจใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือออกมาทำเองไม่มีวันหยุดเพราะฉะนั้นมันจะสลับกัน ถามว่าหยุดได้ไหมหยุดได้แต่ใจมันก็อดคิดไม่ได้จริงไม่จริงวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นพนักงานประจำให้ลองไปทำงานเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจลองทำงานเหมือนเป็นพนักงานประจำอันแรกก่อนถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะแล้วเราทำงานเหมือนเป็นพนักงานประจำคืออะไร ไปทำงานตามเวลาลองดูเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเลิกงาน ก็มีเวลาให้กับครอบครัวแบ่งเวลาและมีวันหยุดให้กับครอบครัวด้วยหยุดก็คือหยุดแบ่งงานหยุดก็คือหยุดแล้วก็เวลาไปทำงานเป็นพนักงานประจำคืออะไรไปดูตั้งแต่โอเปอเรเตอร์ดูข้างล่างว่าไม่ได้ประชุมอย่างเดียวดูว่าเวลาที่น้องๆอ่ะนะไปเจอลูกค้าแล้วเจออะไรบ้าง มีบางนักธุรกิจบางคนเนาะครูชอบมากเลยหรือรุ่นใหม่ที่รับช่วงต่อมาเนี่ย เขาจะลองมาทำงาน เป็นพนักงานก่อนนะเสิร์ฟหน้าร้าน นะคะถ้าบางธุรกิจเป็นโทรหาลูกค้าก็ลองโทรหาลูกค้าดู หรือลองไปคลุกคลีกับลูกค้าดูจะได้รู้ว่าเวลาที่เราเป็นคนมาทำงานหรือรับเด็กหรือรับน้องมาทำงานน่ะจะได้รู้ว่า เขาประสบปัญหาอะไรจริงๆหน้างานจะได้พูดได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเป็นเจ้าของธุรกิจที่เติบโตจากพนักงานประจำแล้วมาบริหารเป็น บริหารของตัวเองอ่ะจะเข้าใจในมุมมองที่ว่าเฮ้ยนะคะณตอนนั้นน่ะ มันรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มาปรับประยุกต์ใช้ให้กับตัวเราเนาะอันนี้ในมุมของที่เราเป็นนักธุรกิจลองปรับตัวเองเป็นพนักงานประจำลองเข้างานเป็นเวลาออกจากงานไปกินข้าวกับครอบครัว ก็ต้องอยู่กับครอบครัวจริงๆเนาะบางคนที่ครูเห็นก็คือว่าคุยงานไปด้วยกินข้าวไปด้วยไม่มีเวลาให้กับครอบครัว นะคะจนบางทีอ่ะเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเรื่องงานแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์น่ะ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นลองปรับเนาะอีกขาหนึ่งใครก็ตามเป็นพนักงานประจำลองคิดซิว่าวันนี้เราไม่ได้ไปทำงานเป็นพนักงานประจำถ้าวันหนึ่งเราจะทำธุรกิจอะ กับงานของเรางานขายเราได้เงินจากยอดขายใช่ปะแต่ถ้าวันนี้เราไปปุ๊บสมมติว่าเอาเงินเดือนมาหารออกมาแล้ว เราได้ หารออกมาแล้วอาจจะมีต้นทุนประมาณสัก300 500หรือว่า 1,000 แล้วแต่ฐานเงินเดือน หรือว่า 2,000 แล้วแต่ฐานเงินเดือนเนาะและหลังจากนั้นไอ้เงิน500หรือว่า 1,000 ตีกลมๆเงิน 1,000 เนี่ยที่เราได้ไปทำงานค่าน้ำมันค่ารถเนี่ยเราจะบริหารจัดการยังไงให้เราได้กำไร จากการที่เราเป็นพนักงานประจำเราขายได้กี่คนเราปิดการขายได้เท่าไหร่ถ้าวันนี้เราปิดการขายได้น้อยใช่ป่ะแสดงว่าวันนี้เนี่ยต้นทุนของเรามาสูงวันพรุ่งนี้เราจะมีวิธีการยังไงที่จะบริหารต้นทุน อย่างวันนี้เอาเล็กๆน้อยๆก็ได้เราเคยกินกาแฟ อเมซอนอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะตอนเนี้ย60ใช่ป่ะ60 บาทอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราขายได้น้อยหรือขายไม่ได้เลยเราลดเรางดได้ไหมลองดูเล็กๆน้อยๆพวกเราหรือเราเคยกินอาหารที่แบบ หรูอยู่ดี สมมติว่าเราขายไม่ได้เราลองลดต้นทุนเราสิเห็นไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เพิ่มในส่วนของยอดขายแต่ถ้าวันไหนเราปิดการขายได้เยอะเราก็ให้รางวัลตัวเองนะคะแล้วลองมาวิเคราะห์ดูซิว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วตัวเราอะนะคะเอาเฉพาะบริหารเฉพาะตัวเราเนี่ยเป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นลูกทีมอะที่มาทำงานที่บริษัทเราอะเราจะทำยังไงเราจะไปทำงานเฉียดเวลาไหมหรือว่าไปก่อนเวลา เราต้องการน้องแบบไหนเราก็เป็นคนแบบนั้น ถ้าหากว่าเราเปลี่ยน mindset ระหว่างคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจลองมาทำงานที่เป็น operation หรือว่าเป็นลูกน้องดูสิว่าจะเป็นแบบไหนจะเข้าใจคนในองค์กรหรือว่าคนในบริษัทมากขึ้นส่วนคนที่เป็นพนักงานประจำลองดูว่าตอนนี้หลังจากออกไป เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะแต่เราคือเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีต้นทุน ในการออกไปทำงานแล้วหลังจากนั้นนะเราหยิบทรัพยากรบางอย่างเวลาที่เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะมีการเทรนนิ่ง จะมี เรื่องเกี่ยวกับการขายใช่ป่ะการแบบจากรุ่นพี่จากการที่เราได้ไปเจอลูกค้าอันนั้นแหละเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เขียนออกมา หลังจากนั้นน่ะเมื่อเราได้เป็นเรียกว่าเป็นคัมภีร์ของเราแล้วอะถ้ารายได้เราเก็บเราก็มากกว่า งานประจำอันนั้นขึ้นอยู่กับพวกเราแต่ตอนนี้กูเจอแบบว่าหลายๆคนออกจากงาน นะคะโดยที่เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังอะออกด้วยอารมณ์ออกโดยโกรธใครบางคนในบริษัทเราออกมา แล้วหลังจากนั้นพอออกมาปุ๊บโลกแห่งการทำธุรกิจอะ มันไม่ได้เหมือนที่เราคิด นักธุรกิจหลายๆคนพูดตรงกันเลยว่า เราทำธุรกิจ10อย่างอาจจะสำเร็จสัก1อย่างหรือบางคนน่ะทำ100อย่างสำเร็จสัก1อย่าง แต่ถ้าวันนี้เราไม่เก็บเกี่ยวหัวใจของนักธุรกิจตอนที่เราทำงานประจำเวลาที่เรามาเป็นนักธุรกิจเราจะบริหารจัดการอันแรกไม่ได้เลยคือเวลาพวกเรา เราเคยไม่มีอิสระด้านเวลาใช่ป่ะเป็นพนักงานประจำแล้วเราก็จะตื่นสายแล้วเราก็จะตื่นเช้ามาเวลาหายไปไหนใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเองเป็นนักธุรกิจแล้วไม่เคยเป็นพนักงานประจำเราจะบริหารอารมณ์ความรู้สึกของคนในองค์กรหรือพนักงานหรือลูกน้องเราไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงต้องทำงานแบบนั้นทำไมบางทีเขาถึงต้องแอบไปกินกาแฟ ทำไมบางครั้งเขาถึงมาสายโดยที่ไม่บอกเราหรือบางทีทำไมเขาถึงลาออกเราจะเข้าใจในจุดนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหน ให้เราอะลองเขาเรียกว่าสวมรองเท้าของคนอื่นดูสินะแม้กระทั่งเวลาที่เราไปเจอลูกค้าเราลองสวมรองเท้าของคนอื่นดูมันจะไม่พอดีตัวเราใช่ปะแล้วเราสามารถเดินได้ไหม นะคะณช่วงเวลานั้น เหมือนกับเราดูแลลูกค้าเลยเราลองไปเป็นลูกค้าดูซิใช่ป่ะอันนี้สลับกัน วันนี้สำคัญมากๆเลยนะพวกเราที่ นะคะนำขายนำด้วยใจขายด้วยจิตวิญญาณหรือว่า lead with heart sell with soul วันนี้สำคัญมากๆ สรุปนิดนึงว่าถ้าใครเป็นพนักงานประจำลองคิดว่าวันนี้เราไปทำธุรกิจ เราไปเปิดร้านเล็กๆ แล้วเราลองทำต้นทุนกำไรขาดทุนของเราซิว่าเป็นยังไงบ้าง มันจะรู้สึกแบบแตกต่าง รู้สึกเหมือนการทำงานวันนี้ไม่เหมือนเราไปทำงานในทุกๆวันลองดูเนาะส่วนนักธุรกิจ ก็ลองดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราอะเป็นพนักงานประจำแล้วเราจะรู้สึกยังไงเวลาที่เราไปเจอลูกค้าหรือทำงาน แทนที่เราจะนั่งทำงานประชุมอย่างเดียว แล้วเราจะได้ไอเดียมาปรับในธุรกิจของเราอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะโอเค สุดท้ายแล้วพวกเราความรู้ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ ความรู้ถ้าทำติดติดดับดับช่างน่าเสียดาย และความรู้ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ด้วยใจที่มีความสุขเรนก็เชื่อมั่นว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเจอกันกับครูทรายที่ไลฟ์วิดีโอหน้าไลน์เนี่ยไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ